จ้าฉันชื่อจารุรัตน์บัวชุม ได้ผ่านการฝึกอบรมในกศน.ตำบลสุมเส้ามาการปลูกดาวเรืองการขายออนไลน์ในเพจหมู่บ้านน้ำพร้อม มาปรับได้การปลูกการนี่ล่ะได้ใส่ซื้อขายนี่ล่ะได้ขายดีอยู่
บัดนี้เฮามีการขายทางเพจแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แล้วมีลูกค้าจากหม้องใดแน่ค่ะ มาสั่งเฮาน่ะค่ะ
ตะหมู่บ้านนี่ล่ะนำหมู่บ้านในชุมชนนำพร้อม
อ๋อแล้วเฮาขายราคาแบบใดค่ะ
ขายตามดอกดอกน้อยดอกใหญ่ตามรุ่นมัน ดอกงามก็ได้ราคาดี
บัดนี้หลังจากที่เฮาอบรมเนี่ยทำเฮ็ดให้เฮามีรายได้เพิ่มขึ้นบ่ค่ะ
เพิ่มขึ้นหลายอยู่
เพราะว่าเฮามีลูกค้าจากอันออนไลน์เนาะค่ะแม่นบ่
แม่นลูกค้าประจำก็มี
จากที่เฮาบ่ได้สร้างเพจบัดนี้พอเฮามีเพจแล้วนี่ลูกค้าเฮาหลายขึ้น แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นหลายขึ้น
แล้วก็มีการส่งเนาะค่ะเนาะหรือว่ามารับซื้ออยู่สวนก็ได้แม่นบ่ค่ะ
รับซื้ออยู่สวนก็มี รับส่งไปส่งก็มี
อันจากรายได้เฮาเคยได้เท่านี้มันก็เพิ่มขึ้น
แม่น
เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวบ่ค่ะหรือ
หลายอยู่หลายเท่าตัวอยู่
หลายเนาะ เลี้ยงครอบครัวได้
แม่น
จากอบรมจากกศน.ตำบลสุมเส้านี่คือกศน.อำเภอเพ็ญบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
จากที่เฮาบ่รู้เลยบัดนี้เฮารู้หลายขึ้น แล้วก็เฮาก็ขายได้หลายขึ้น
จ้ะ
เพราะว่ามีคนรู้จักทางออนไลน์เนาะค่ะ
จ้ะ